คราวนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนก็ มีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยเวลาที่มีคนตาย
ค่ะ
ในบ้านของเราเองหรือว่าในเหตุการณ์อื่นๆเองเนี่ยเรื่องของการชันสูตรพลิกศพอะไรต่างๆมันจะต้องมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับโดยวันนี้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ออกมาชี้แจงแนวทางในการชันสูตรศพที่เสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติอยู่ด้วยกันห้ากรณีและก็กำหนดให้แพทย์นั้นต้องแจ้งตำรวจส่งศพชันสูตรเพิ่มเติมสิบเอ็ดกรณีนะครับที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้อาจจะถูกทำให้ตายตายจากสารพิษหรือว่าญาติอาจจะติดใจสาเหตุของการตายหลังจากที่เกิดกรณีของคดีวางยาไซยาไนด์ที่เกิดขึ้นจนเป็นกระแสไปทั่วสังคมในเวลานี้นะครับเรื่องนี้นายแพทย์สราวุฒิสุจริตธรรมโฆษกสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมาพูดถึงแนวทางและก็มาตรการในการชันสูตรศพของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โดยการชันสูตรพลิกศพจะเริ่มตั้งแต่การไปตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับก็จะมีแพทย์และก็พนักงานสอบสวนซึ่งก็เป็นไปตามกฎหมายปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับที่ได้กำหนดให้พนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ศพนั้นอยู่กับแพทย์ทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งได้รับวุฒิบัตรหรือว่าได้รับหนังสืออนุมัติมาจากแพทยสภาก็จะไปดำเนินการชันสูตรพลิกศพโดยเร็วนะครับก็เป็นไปตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดได้กำหนดให้มีการชันสูตรพลิกศพที่ตายโดยผิดธรรมชาติมีอะไรบ้างห้าสาเหตุก็คือ หนึ่ง ฆ่าตัวตายครับ สอง ถูกผู้อื่นทำให้ตาย สาม ถูกสัตว์ทำร้ายตาย สี่ ตายโดยอุบัติเหตุและ ห้า ตายโดยยังมิปรากฏเหตุนะครับรวมไปถึงการตายในระหว่างที่อยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานด้วยนะครับ คุณหมอสราวุธบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการปฏิบัติงานแบบนี้ข้างต้นเนี่ยที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็มีการจัดทำมาตรฐานการชันสูตรศพและก็ได้รับการประกันคุณภาพมาด้วยนะจากราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทยโดยการตรวจศพได้มีการกระทำโดยแพทย์นิติเวชและก็เป็นไปตามแนวทางการปฏิบัติงานของราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทยก็กำกับโดยคณะอนุกรรมการกำหนดมาตรฐานทางนิติเวชศาสตร์โดยมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
อืมส่วนแนวทางการปฏิบัติงานนะคะ ก็กำหนดให้แพทย์เนี่ยต้องแจ้งพนักงานสอบสวนให้ส่งทั้งศพหรือว่าบางส่วนไปชันสูตรเพิ่มเติมในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชม ข้อแรกนะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถระบุได้ว่าผู้ตายเป็นใคร และการผ่าศพอาจจะช่วยได้ในการระบุ กรณีที่สอง ศพที่เป็นโครงกระดูกหรือว่าเป็นศพที่ไม่เกรียม กรณีที่สาม การตายที่เกิดจากหรือว่าอาจเกิดจากถูกผู้อื่นทำให้ตาย กรณีที่สี่ คือการตายที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่า ปฏิบัติราชการตามหน้าที่ กรณีที่ห้า ก็คือการตายผิดธรรมชาติในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ กรณีที่หก ก็คือการตายในเด็กที่ไม่คาดคิดแล้วก็ไม่สามารถอธิบายได้ กรณีที่ เจ็ด การตายที่เกิดจากสารพิษ กรณีที่ แปด การตายที่เกี่ยวข้องกับการจราจร กรณีที่ เก้า การตายที่เกิดจากการบาดเจ็บจากการทำงาน อย่างเช่นไฟฟ้าดูด หรือว่าการจมน้ำโดยที่ไม่มีใครเห็น กรณีที่ สิบ กรณีที่ไม่สามารถระบุหรือว่าสันนิษฐานสาเหตุการตายได้ และสุดท้ายนะคะ กรณีที่มีผู้ใดผู้หนึ่ง สงสัยในสาเหตุการตายหรือว่าพฤติกรรมการตาย หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการได้รับผลประโยชน์ของผู้ตาย อันนี้ก็คือต้องส่งไปชันสูตรทั้งหมดนะคะ
อ่า ครับ สิบเอ็ด สาเหตุการตายเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้ไปดูขั้นตอนกระบวนการกันบ้างว่า
ค่ะ
อ้าว พอเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจชันสูตรพลิกศพในสถานที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปตรงตามที่ สิบเอ็ด ข้อที่น้องโยบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ก็ถ้ามันเข้าข่ายในลักษณะที่พูดไป ศพจะถูกเคลื่อนย้ายไปที่ห้องผ่าชันสูตรศพ โดยจะมีการผ่าศพตรวจโดยละเอียดนะครับ รวมไปถึงการส่งตรวจชื่อวัตถุต่างๆ เช่น เลือด น้ำวุ้นลูกตา อาหารในกระเพาะอาหาร ปัสสาวะ เพื่อที่จะไปหาสารหรือว่ายาที่อาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานของการชันสูตรศพ ซึ่งก็อย่างที่ยืนยันไปแล้วว่าได้รับการรับรองจากราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์นะครับ โดยตามพระราชบัญญัติการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา ห้า วงเล็บ สี่ เนี่ย ก็เปิดกว้างไว้นะครับว่าให้ญาติของผู้เสียชีวิตที่ติดใจในสาเหตุของการตายนั้น สามารถที่จะติดต่อขอรับการตรวจชันสูตรซ้ำได้ด้วย ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น โปร่งใส และก็อำนวยความยุติธรรม และก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรมที่ได้มุ่งเน้นถึงกระบวนการที่ทำให้เกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมนั่นเองนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลความรู้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมเรื่องของการชันสูตรพลิกศพนะคะ
อืม ครับ